ก็เข้าไปค่ะที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แห่งหนึ่งที่ชลบุรีนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าตกใจเพราะว่าวัยรุ่นที่เป็นพ่อค้าที่นำยาบ้าเนี่ยมาขายอายุแค่ สิบเจ็ด ปีเองเพิ่งจะพ้นโทษ แต่ก็ยังไม่วายทำอีกรอบหนึ่งนะคะไปดูกันค่ะเรื่องนี้นะคะ ถูกตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเนี่ยนำมาบอกเล่าเผยแพร่ให้เราได้ฟังกัน เยาวชนคนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยแหละค่ะ ของกลางที่จับได้ก็คือยาบ้า หนึ่งร้อย เม็ดเตรียมไว้ขายให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการในร้านเกมแห่งหนึ่งในซอยซีไซต์นะคะ ถนนลงหาดบางแสน หลังจากที่มีการร้องเรียนว่าร้านเกมแห่งนี้มีกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็นักศึกษามามั่วสุมเสพยากันตลอดทั้งคืนเลย แล้วก็มีการจำหน่ายยาบ้าในร้านมานานแล้วด้วยนะคะตำรวจจะได้วางแผนเข้าล่อซื้อที่บริเวณด้านหน้าร้านพบพฤติกรรมวัยรุ่นนะคะวนเวียนเข้ามาเล่นเกมในร้านนี้เนี่ยจำนวนมากจนผิดสังเกตแล้วมีการเข้าแสดงตัวจับกุมนะคะแล้วก็ค้นบริเวณโต๊ะคอมพิวเตอร์เพราะว่ามียาบ้าแพ็คบรรจุอย่างดีเลยถุงละหนึ่งเม็ดผู้ต้องหาจึงได้รับสารภาพนะคะซึ่งหลังจากนี้ตำรวจเปิดเผยว่าจะมีการกวดขันมากขึ้นเพราะว่ามีการร้องเรียนว่ามั่วสุมตามร้านเกมเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ขอแนะนำนวัตกรรมใหม่ Pro Health Clinical Proflex จาก Oral-B นวัตกรรมหัวแปรงยืดหยุ่นสองด้านปรับให้เหมาะกับเหงือกและฟันเพื่อการแปรงฟันที่สะอาดยิ่งขึ้น Oral-B Pro Health Clinical Proflex แปรงสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ทั่วโลกแนะนำพี
เกี่ยวกับร้านเกมนะครับที่มักจะมีเด็ก มามั่วสุมแล้วก็เล่นเกมกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้กำชับเป็นพิเศษนะครับ ในการให้เจ้าที่ตำรวจเราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบดูแลแล้วก็หาข้อมูล
เอ็น จี
เนื่องจาก มองว่าเป็นจุดล่อแหลมนะครับในการที่จะมีการจำหน่ายยาเสพติดได้ง่ายให้กับเยาวชนได้ง่ายนะครับตรงนี้
ซึ่งเยาวชนคนนี้เนี่ยอายุ สิบเจ็ดเนี่ยนะคะให้การบอกว่ารับยาบ้ามาจากกลุ่มเครือข่ายเรือนจำชลบุรีอีกทอดหนึ่งหลังจากที่เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็โดนจับไปแล้วด้วยเข้าไปที่สถานพินิจแต่หลังจากพ้นโทษไม่นานก็หวนกลับมาทำอีกนะคะเพราะว่าโดนบังคับจากกลุ่มนักค้ายาบ้าที่ติดค้างค่ายาไว้ก่อนจะถูกจับจึงต้องหาเงินใช้หนี้ด้วยการขายยาบ้าในร้านเกมแห่งนี้แล้วก็มีลูกค้าประจำจำนวนมากทีเดียวเรื่องนี้เราเป็นห่วงมากนะคะแล้วก็พยายามที่จะติดต่อแล้วก็สอบถามเรื่องราวว่ามีมาตรการในการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างเพราะดูจากสถิติปัจจุบันนี้เนี่ยเด็กนะคะอายุประมาณ สิบถึงสิบแปด ปีติดเกมสูงมากนะคะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นต้นเหตุของปัญหาต่างๆที่จะตามมาเราไปทำเรื่องนี้มานะคะผู้สื่อข่าวของเราลงไปในพื้นที่ค่ะคุณสิริขวัญจันฝอยมีเรื่องต่างๆมาสะท้อนให้ดูกันค่ะ
คือว่าไปไถตังรุ่นเด็กกว่าอย่างนี้ครับ แล้วก็ขโมยตังพ่อแม่ครับเฮ้ยเราขอตังเอ้ยขอตังหน่อยดิ แล้วเขาถ้าเขาบอกว่าไม่ให้ก็จะต่อยเขาครับ
น้องแก๊งวัย สิบสี่ ปียอมรับว่าเขาติดเกมอย่างหนักถึงขนาดขโมยเงินพ่อแม่ และเคยมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนเรื่องขอยืมเงินมาเล่นเกม และบ่อยครั้งที่น้องแก๊งหนีเรียนมาร้านอินเทอร์เน็ต เพราะติดเกมออนไลน์ โดยบางวันใช้เวลาอยู่กับเกมนานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง
ชั่วโมงละสิบห้าบาทครับ แล้วแต่ตังค์ครับ เคยสองร้อยครับ
ครับสวัสดีครับช่วงนี้ทำตืดๆนะครับผม ยังไงเข้ามาแล้วครับค่อยช่วยกันทักทายหน่อยครับอย่างเงียบนะครับผม
ไม่ต่างอะไรจากน้องบาสวัย สิบสอง ปี ที่เคยติดเกมอย่างหนัก แต่ทุกวันนี้เลิกเล่นเกมมานานกว่า สาม ปีแล้ว เพราะผลการเรียนตกต่ำจนถูกพ่อแม่ตำหนิ เขาจึงหันมาใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน ฝึกฝนเป็นดีเจสมัครเล่นผ่านทางอินเทอร์เน็ต และช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็จะหัดรีมิกซ์เพลงในรายการของตัวเองแทนการเล่นเกม
บางทีก็โดนโกงอย่างเงี้ยแล้วก็โดนแฮ็ก แล้วขโมยรหัสไปผมก็น่าเบื่อผมก็เลยเลิกเล่นอย่างเงี้ย
ปัญหาเด็กติดเกมกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้น เพราะจากข้อมูลของสำนักงานสุขภาพแห่งชาติพบว่าเด็กไทยอายุ สิบถึงสิบแปด ปี ต้องเล่นเกมถึงวันละ หก ชั่วโมง กว่าร้อยละเจ็ดสิบ เล่นเกมออนไลน์เป็นประจำ ร้อยละสามสิบ เล่นเกม สาม วันต่อสัปดาห์ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดและปิดเทอม จะอยู่กับเกมตลอดทั้งสัปดาห์ ปัญหาเด็กติดเกมในวัยเรียนไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อการเรียนของเด็กเท่านั้นนะคะ แต่ว่าร้านที่ให้บริการอาจจะกลายเป็นแหล่งซ่องสุมอบายมุขต่างๆได้ค่ะ ซึ่งนับเป็นปัญหาที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ เพื่อป้องปรามปัญหาเด็กติดเกม กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีหรือปอท ได้เพิ่มความเข้มงวดกวดขันร้านเกมและร้านอินเทอร์เน็ตทุกสัปดาห์ โดยใช้พรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์ จัดการผู้ฝ่าฝืนให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เข้าใช้บริการเกินเวลาที่กำหนด
มาตรวจร้านอินเทอร์เน็ตตามปกตินะครับ เพราะว่าแต่วันนี้เจอ เด็กเข้ามาเล่นก่อนเวลานะครับมีประมาณสิบคน นะครับก็จะดำเนินคดีกับเจ้าของร้านนะครับ ยุยงส่งเสริมให้เด็ก
ปัจจุบันปอทยอมรับว่ายังมีร้านเกมและร้านอินเทอร์เน็ตอยู่ไม่น้อยที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบการ ซึ่งหลังจากนี้จะตักเตือน และหากพบกระทำผิดซ้ำจะจับและปรับ จนถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาต หากยังฝ่าฝืนกฎหมาย เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งมั่วสุมจนเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสังคมตามมา นันทวุฒิสังทองดีถ่ายภาพ สิริขวัญจันทร์ฝอย รายงาน
ดูจาก เอส เอ็ม เอส ก็มีปัญหานี้กันเยอะเลยนะคะ คนที่หนักใจที่สุดก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองแหละ เพราะบางทีไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน พูดยังไงลูกก็ไม่เชื่อนะคะ ก็ช่วยๆกันค่ะ โดยเฉพาะหน่วยงานต่างๆ ก็ตรวจตราให้มากขึ้นในแต่ละพื้นที่ที่ได้รับการแจ้งหรือว่าร้องเรียนมาด้วยกันละกันนะคะ พักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยว